สวัสดีนะจ๊ะทุกคน วันนี้เจ้านายรวยค่ะ ไก่ไหว้เจ้า แต่มันเอามาไหว้พี่นะคะ แล้วข้าจะกินหมดได้ยังไงข้าลดความอ้วนเนี่ย เห็นไหม น่ากินไหมจ๊ะ น่ากินเนาะ อันนี้ น้ำพริกซีฟู้ด รสชาติจัดจ้าน ยังไม่จิ้มก็อร่อยแล้ว ไก่ต้มน้ำปลา กำอ้วนลดพวกนี้
ตัวเองก็มีไปหยิบของเขา
เดินได้ไหม
อะไรนะ
ปั่นจักรยานได้
ปั่นไปไหนอะ
ปวดขา ปวดแข้งปวดขา
ได้